กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในช่อง Just Be O Channel นะครับทุกคนครับวันนี้นะครับเรามีแขกละฮะอะไรนะครับอะไรไม่ใช่นะโอเคครับทุกคนครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะผมเป็นยูทูบเบอร์ช่องดังนะครับผมตอนแรกจะมาร้อยกว่าช่องแต่ว่าพี่บอกเออมาแค่เจ็ดช่องพอคือพื้นที่มันไม่พอ
Just Be Ocean
อ่ะเดี๋ยวมาแนะนำทีละช่องกันก่อนดีกว่าครับมีช่องอะไรบ้างนะครับผมช่องแรกครับผม
อ้าวเงียบ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
พี่พี่พี่
พี่จะมาคุยโทรศัพท์กลางรายการผมไม่ได้นะ ช่องแรกของเรานะครับผมชื่อว่าช่องแม่มอสนะครับผมสวัสดีครับอยู่ผมช่องแม่มอส Channel นะครับผมโอ้โห
ตั้งกับกลางหัวเมียไปเลยค่ะ
อ่ะช่องต่อไปนะครับผมน้องๆครับผมช่องนี้นะครับผมช่องนี้บอกเลยว่าช่องใหม่มาแรงโอ้
ชื่อช่องว่าอะไรครับ
ช่องว่าอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน มาแนะนำตัวแล้วครับช่อง The Best นะครับผม
สวัสดีครับ อยู่ผมเบสจากช่อง The Best
แนวนะครับ
อะไรวะน่ะ
และช่องต่อไปผมอยากจะให้ทุกคนตั้งใจฟังดีๆว่าช่องนี้นะครับเป็นช่องที่
พี่
ไม่น่าครบที่สุด
ไม่เอาโป๊ะผม
ไหนครบน่าครบเหรอช่องต่อไปนะผมเป็นช่องแอ็คสะเด็ดนะครับผมอ่า
แอ็คสเด็
อ่าเสด็จนะครับผมเอา
ทางนี้ก่อน
นี่ก่อนลืมลืมลืมช่องนี้
ช่องต่อไปเป็นช่องที่ว่าพูดถึงเรื่องนิสัยเรื่องหน้าตาเป็นช่องที่แบบว่าทั้งสวยทั้งหล่อและนิสัยดีนะผมก็เป็นใครไปไม่ได้เลยครับผมต้องเป็นช่องสมใจอยากนะครับผม
แล้วพวกเราจะช่วยคุณจะได้แล้วพวกเราจะช่องคุณจะอยากฉันแล้วพวกเราจะได้อะไรก็ subscribe ก็ติดตามให้คุณจะแล้วไม่ห้ามกันเลยอ่ะ
กูว่าไปเถอะหนักกว่าเราอีก อ่ะเอาจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะ
เอาดีๆ
อ่าดีดีนะนะ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
ถ้าทุกคนพูดถึงเรื่องการทำคอนเทนต์ที่ดีช่องที่แบบว่าโหทั้งรูปร่างหน้าตาดีไปหมดทุกอย่างทั้งสวยทั้งนิสัยฐานะก็ดีนะเป็นใครไปไม่ได้นะครับต้องตบมือครับตบมือ
สวยหล่อครบ ใช่ค่ะ
ขอยินดีต้อนรับช่องหอนโจครับผม ยังยังอ่ะ โอเคครับโอเคทุกคนเราจะเริ่มเล่นกิจกรรมกันครับ ครับ
ทำยังไม่ได้เลย
อ๋ออันนี้ช่องระฆังครับอันนี้ช่องระฆัง อ่าครับช่องระฆังครับครับเล่นเกม อ่ะต่อไปครับยินดีต้อนรับช่องละฆัง
โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาวระฆังด้วยกันครับอยู่กับผมเบลจากช่องระฆัง Channel แล้วก็
ช่องระฆัง Channel ค่ะ
โอ้ น้องๆคือแบบเขาเปิดตัวกับสุดยอดอะแล้วพี่อะครับโอ้โห ทุกคนคืออ๋อโอเคโอเค วันนี้เรามีกิจกรรมหัวเราะอะไรครับมันตลกอะครับมันตลกอะคือคือแบบ
ถามอยู่ในใจ
ถ้าผมใส่เดี่ยวกับช่องคนนี้จะเป็นไรไหมครับน้องๆ
ทราบเอานะคะว่ากี่ตีน
โอเคครับทุกคนครับคือวันนี้เราช่อง jasmiochannel นะครับเราจะมาท้าแข่งกับยูทูบเบอร์ทั้งหมดเจ็ดช่องนะครับผมก็คือเราจะมีเกมนี่นะครับคือเกมอะไรครับคุณการบีกีนานาครับผม
เกมอะไรวะ เกมอะไรอ่ะไม่รู้ว่าเกมอะไรอ่ะ
คืออ่ะ อันนี้เป็นเกมพิสดารนะครับผมคือเราจะแบ่งฝ่ายนะครับผมเป็นชายหญิงนะครับผมใช่เราก็จะอยู่ข้างกันนะครับเราก็จะมีลูกอมนะครับนี่โยนคือถ้าฝ่ายหญิงโยนเข้าฝ่ายชายโยนเข้าไหนฝ่ายชายต้องกินอันนั้นนะครับผมแล้วถ้าฝั่งไหนหมดก่อนอีกฝั่งหนึ่งชนะนะครับผม
หญิง
อ๋อ
เข้าใจปะ
เข้าใจคือ ขอสาธิตได้ไหมครับ
สาธิต
ค่ะลองลองใช่ต้องอ่ะใช่ต้องต้องสาธิตสาธิตที่เร็วมาเลยค่ะช่างราคาค่ะเอาตบเลย
อ่ะ มาพี่วิวมา พี่วิวมา อ่า ตอบว่าไงหน่อย
สาธิตโยนนะมั้ง
กินเลยครับ
ได้ลองดู
อ่ะ
หมายถึงว่าโยนยังไงให้เข้าหรือว่าให้เด้งนี้ก่อนแล้วเข้า
โอเค ใช่ คือโยนโยนให้เข้าเลยเพราะมันมันไม่เด้งแน่นอน
ระดับความไกลอะครับ
อ่ะสุดนู่นเลยพี่อยู่สุดนู่นเลย
อ่ะโอเค
อ่ะ
ถ้าวางตรงนี้โยนให้เข้าฝั่งนู้น
ใช่พี่ต้องโยนให้เข้าฝั่งนี้แต่ผมต้องโยนให้เข้าฝั่งนู้น
อ่าได้ ได้ลองนะนี่ลองนะ
ครับผม
จริงๆนะ
อ่ะ
อันนี้สมมติไม่เข้าสมมติไม่เข้า
ไม่เข้าก็เปลี่ยน
เปลี่ยนอ๋อ
ใช่ก็เปลี่ยน อ่า
ต่อได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของผมอ่ะ
ก็คือเลิศไง
อ่าอ่าโอเค
ข้าวของผม
เนี่ย
ไม่เข้า ไม่เข้า
มันไม่เข้าจริงมันยากจริง
เออมันยากมันยากมันยากจริงๆทุกคน
มันยากจริง
คิดคิดว่ายังไงครับ
ผมก็โยนเข้าว่าผมสบายอยู่แล้วเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วเห็นจากการโยนครั้งแรกของผมนะมันเฉียดขอบแก้วไปนิดเดียวนะจริงๆมันอยู่ที่องศาของการแบบโยนครั้งแรกแต่ครั้งที่สองจนตลอดทุกๆเม็ดเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีพลาดฮะ
คิดคิดคิดยังไงครับ
ผมก็คิดว่า
ครับ
สาวๆที่ระยองก็สวยเหมือนกันนะครับ ไปเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
เราจะเริ่มเล่นเกมเลยนะครับผม อ่ะน้องๆไหนๆก็เฮ้ย อัดอยู่เนี่ย อ่ะน้องๆครับคือไหนๆพี่ก็เป็นเจ้าของช่องนะครับก็คือเดี๋ยวพี่จะให้ช่องระฆังเริ่มก่อนนะครับทุกคนครับ
ครับ อ้าวแล้วจะพูดทำไม ได้ครับ
อ่ะพี่ระฆังก่อนเลยครับผม
ได้ครับ
อ่า อ่ะปาลิยุ
ยิงฉุบมา เอาแพ้เหรอ
พี่ออกกันไกลอ่ะ
อ่าได้มา
มั่นใจแค่ไหนครับ
สบายครับมั่นใจมากครับร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงเม็ดแรกไงก็เข้าสบายเอาเลยนะไป ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุย ปลากระป๋องไก่
โคตรเหี้ยเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้ขี้โกงนะผมจะไม่เล่นแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหอะไรครับ
อันนี้ผมจะไม่ป้อนนะครับแต่ให้เขากินเองนะครับช้อนนี้ช้อนนี้ ไปเดิมไปเลย ไป ไปเลย
กินเลยกินเลยขอน้ำเปล่าขอน้ำเปล่า standby หน่อยค่ะเอาเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยทำเสียงอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย รูที่ช้อนด้วย
เออน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำตามครับน้ำตาม
เป็นไงบ้างครับ กินกินน้ำเปล่าตามแล้วเป็นไง
เอ็มแอลแน่นแน่นแน่นมาดีนะ
กินใช่ไหม
พี่วางที่ทีเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงแล้ว
เอาดิเอา เล็งแล้วครับเล็งแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนให้กินอะไรเอาไข่แล้วกัน
อ่ะเอาไข่อ่ะเป่ายายิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ จุบ
เอาเองภาพเขาไม่เหมือนบ้านเราอะ
เอาชนะชนะให้ใครเริ่มก่อน เขาโยนก่อนเลย โยนเลยครับ ให้โยนก่อนเลย
พี่โกงด้วยอ่ะลงสามเมตรอ่ะ
ไม่ลงครับไม่ลงครับ
ไม่ลงด้วยไม่ลงสักเมตร
ขอฟังเสียงเมียช่องแอ็คสะเด็ดหน่อยไอ้แก
อืมมาแล้วรอรอ
ใช้น้ำหนักใช้น้ำหนัก
โอ้โหสายตายาวด้วยคนนี้แก่
แกแกแกไม่นั่งเลย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
จริงแล้ว
สมาธิสมาธิ โน้ตดีๆโน้ตดีๆโน้ตดีๆจบ
น้ำมะเขือเทศปะ กับกระป๋อง
หล่อแต่หน้าหน้า
เฮ้ย กินดีเหรอพี่ เป็นไง
เป็นไงครับต้องกินนะครับ
เอาแล้ว
ป้อนเลยครับผม
ตัว
เป็นไงพี่โน้ตผมป้อนผมจะเกรงใจไงเอิร์ธ
เอิร์ธจัดการ
ครับพี่ป้อนมันจะเกรงใจไง
เออเอาหนักหนัก
เออเออ เอาให้ตาย
เลยมันเป็นเกม ดูดูมันไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีอะไร ดู
เอาโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
มันไม่มีอะไร กิน
ถามความรู้สึกก่อนจะชนะพี่แนนได้ไงครับ
โอ้โหหลับตาโยนยังได้อะ
ช่องแมมมอสว่าไงครับ
ขอภาษาบ้านขอภาษาบ้าน
โอ้ยเนาะลุ้นอยู่เมื่อกี้
มาเป่าจุบก่อนครับผมเป่าจุบ
ยิงจุบ แพ้อะไรออกอะไร
เราแพ้
พี่พี่แนนได้ใครโยนก่อน
เลือกเอาให้ใครโยนก่อน
อ่า พี่แนนอยากกินอะไร
ห้ามโยนเข้า
ไม่ได้หรอวะ
อ่ามา
โอเคครับทุกคนอ้าวเราดูนะครับ
มันหกจะมันปึก
ยังเฮ้ยหลุดมือหลุดมือเฉย
ไม่เข้า
ณ ที่นี้ ที่แห่งนี้
อ่ะดีแล้ว
เอ้า
โอ้
ตายแล้ว เสียชื่อพ่อป้านะครับ
ยังไงคนนี้ก็ไม่เข้า
อ่ะ ตามพี่แนนครับ
ยังไงคนนี้ก็ไม่เข้า
ธรรมดาน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
กินน้ำไม่คล่องคอเลย อันนี้เต็มใจกินเลยเนี่ยกินไม่ข้างในด้วยเนี่ย บอกแก้วพี่
พี่น้ำเยี่ยวในโถส้วม เป็นเมื่อกี้ที่อยู่ข้างล่าง
คนต่อไปนะครับช่องแมมมอสกับช่องรักพังนะครับน้องๆครับ
ขอค้อนนะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอาแล้ว
ผู้ชายแล้วเชื่อ แต่ว่าเราทีมเดียวกัน
ผมนี่อย่างชอบเลยน้อง
โยนก่อนเลยครับ
อย่าไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ไปพี่
เฮ้ยอย่าไปนี้เฮ้ย
กวนสมาธิ
จริงจังว่ะจริงจังว่ะ
เก่งจริงๆตรงเนี้ย
กวนสมาธิเลย
ใจเย็นใจเย็น
เล่นของของคนเล่นของอ่ะ
อ่ะพร้อมนะครับ
บล็อก
มา
ดูเรื่องเลย ตุ้ม เอ๊ะ
พร้อมนะครับ
บล็อก
มา
อะไรครับ
ถือไว้ครับ
เดี๋ยว
น่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ
เรายังไม่ได้โยน
โอ้ยังยัง
เรายังไม่ได้โยน เรายังไม่ได้โยน เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เอา
ไม่เข้าไม่เข้า แพ้ตักเยอะๆเมื่อกี้เขาตักให้เราเยอะๆเลยเยอะๆเลยเอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆเลย เดี๋ยวคุยกันก่อนเราฝั่งเดียวกัน อะไรวะ กลัวพี่ กลัวพี่อะไรวะ เอาเยอะๆเลยนะเยอะอ๋อ เอางั้นพี่แดงกินแทน อ่า
อะไรนะอันเนี้ย
สูตรอะไรจะเป็นปลากระป๋องกับซอสมะเขือเทศ
มีมะนาวบีบแม็กกับข้าวเปล่าเลยนะ
น้ำประจำเดือน
โอ้โห
น้ำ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  เราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกัน จะกล้วยแท้ครับจะกล้วยแท้ ได้อยู่
เขาหน่อยเขาหน่อยต่อไปใช่ไหมก็คือ
เอาให้มันตายไปเลย
จริงๆครับ
เอาให้มันตาย
ไม่
ใช่ต้องฆ่ามันเลย
จริงๆครับ
เอาให้สุดๆอย่าไปกลัวมันฆ่าแม่งเลยคนคนนี้
เอาเอาจริงๆนะเมื่อก่อนเนี้ยผมเป็นนักแข่งพวกเปตองแข่งพวกอะไรอย่างเงี้ยมาสิบกว่าปีเออผมทำงานอาชีพนี้มาผมรักอาชีพนี้มาก
อุ้ยต้นทุนมีต้นทุนมีสบาย
เมื่อก่อนนี้ผมขายกิจการไปหมดแล้วพวกนี้แล้วผมมาเปิดอันนี้ไง
เปตอง
โอเคเข้าเข้าเลยดีกว่า ฝั่งนู้นมีอะไรจะบอกไหม
ไม่ของหัวพี่มึงอยู่นิ่งๆไป น้ำลูกกินตีน
กลัวเหรอ
กลัวอย่ากลัว
อย่ากลัวดิกลัวดิเฮ้ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะพร้อมนะครับผม The Best กับ jasmiochannel เป่ายิงฉุบครับผม
พร้อมนะครับ
อยากมีดาวก็จะเป่ายิงจุบ
จุบ จุบ
อ่า เริ่มก่อนเลยครับผม
อ่าให้
ครับเริ่มก่อนเลยครับ
เนี่ยคาถา เฮ้ยเมื่อกี้พี่
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย อย่าให้เสียชื่อ
เอาจริงนะผมไม่อยากจะคุยอะว่า
โยนเลยโยนเลยโยนเลย โยนเลย
เมื่อก่อนเนี่ย
โอ้
โชว์ดิโยนปุ๊บสูงอ่ะโชว์ดิ เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว้าว เยี่ยวแท้ เฮ้ยชาเบส
จิบน้ำชาสวยจิบน้ำชาสวย หมดแก้วเลยก็ได้เนี่ย ดูดูสีดูสี ดูสีเหมือนเยี่ยวมอสเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะว่าจะเค็มเหมือนกันไหม คนบ้าอะไรกินเยี่ยวหัว รสชาติดีอ่ะ
หมดแก้ว
สวยเลยอ่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับช่องหอนโจนะครับผม
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงยาว
นี่
บ้านมาเนี่ยนิ่งมาก
สั้นๆง่ายๆเริ่มเลยครับ
อย่าให้เสียชื่อหมู่บ้านเราพี่
เฮ้ยเจ็บคอไป
เสียชื่อว่าของสามเลย
ไม่สมกับที่เป็นเมียพี่
โยม
นับหน่อยนับหน่อย
ครับผม
อ่ะผมนับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะนับเท่าไหร่นับไป
หนึ่งสองสาม
ผมเอามาสามสองหนึ่งดีกว่า
เอาหนึ่งสองสามไม่ว่า
ไม่สามสองหนึ่ง
เอาหนึ่งสองสามพี่มันนับไปหน้าเขาจะได้รู้
ไม่ทีหลังเขานับกันสามสองหนึ่งแล้วเดี๋ยวสมัยเนี้ย
หนึ่งสองสามมา ปุ๊บ
น้ำอะไรนะพี่
น้ำแดงสมุนปลา
โอ้โหลองดมดิ
อร่อย
เหม็น คือผมจะบอกนะว่าแฟนผมเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบกินช้อนช้อนยาว เขากระดกอย่างเดียว ดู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 เฮ้ย
เบส
เฮ้ยเอาหน่อยดิ
ไม่มาดิเดี๋ยวกระดกเองเดี๋ยว
เฮ้ยช่องดังนะเว้ย จักมีโอนะเว้ย ออกช่องดังเนี่ยโคหน่อยดิ
อย่าไปกลัวเขา
ดูหมดแก้วทุกคนดูเฮ้ย
อ่ะกินไม่เป็นเดี๋ยวให้เบสกินให้ดูก่อนเดี๋ยวให้เบสกินให้ดูก่อน
Surprise, motherfucker.
อ่ะมันกินยังไงอ่ะเบสกินให้ดูก่อน อุ้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อยากให้ทั้งหมดในช่องดูผมไว้เป็นตัวอย่าง
อุ้ย
โยนไม่เข้ากันหลายคนอย่างเงี้ยคือแบบไม่อยากจะโม้ครับน้องๆเตรียมตัวกินเอาเอาแก้วไหนผมถามก่อนเอาแก้วไหน
ไม่ไม่พูดเยอะ
โอ้โหไม่พูดเยอะด้วยมามาดิครับ หนึ่ง
สอง
อ่า
แต่เราแพ้ตลอดเลย
อ่ะผมให้ผู้หญิงเขาเริ่มก่อนเลยครับ
เล็งก่อนดีไม่เสียชื่อ
เปิดเปิดมาตอนแรกไงเนี่ยดูผมเป็นตัวอย่างครับดูผมตัวอย่าง
อยากให้ทั้งหมดในช่องดูผมไว้เป็นตัวอย่าง
กูจะดูวันเนี้ย บอกไปว่าเราเนี่ย
ผม
เมื่อก่อนโรงเรียนนี้เขาก็สอนอยู่
เมื่อก่อนเรามีเขาสอนอยู่
เอาเลยโยนเลย
เอาเลยโยนเลย
ได้ลองนักกีฬาเปตองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก่อนปิงปองเราก็เล่น
สมาธิ เอาล็อกเอาล็อก
ใครเห็นก็ว่าลง
ว่าว่าได้เลยอ่ะไม่
ใครเห็นก็ว่าลง
บอกไปว่าเราเนี่ยผมเมื่อก่อนโรงเรียนนี้เขาก็สอนอยู่
เมื่อก่อนเรามีเขาสอนอยู่
เอาเลยโยนเลย
เอาเลยโยนเลย
ได้ลองนักกีฬาเปตองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก่อนปิงปองเราก็เล่น
ใครเห็นก็ว่าลงใครเห็นก็ว่าลงใครเห็นก็ว่าลง
ลงแม่
เป็นไง
ตีทำไมวะตีทำไม
มอสพูดเลยครับ
เดี๋ยวเลยดกเลย
กูไม่เจ็บเลยนะ
โอ้เร็วๆน่ะ
โอ้ย
น้ำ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  เดี๋ยว
เป็นไงบ้าง
โอ้ชุ่มคอเลยถ้าไม่ได้พี่ช่วยไว้แล้วตาย นี่ โอเคครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมที่ทำให้เราได้มีกิจกรรมในวันนี้และทำให้เราได้เจอกันในวันนี้นะครับผม ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนที่นี่นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับทุกคนครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้ได้นะครับบอกว่ามาจากช่องละครังช่องแมมมอสช่องจามิโอช่องสมใจอยากช่อง แอสเดช่องแอส แอสเด็ดครับช่องหอนโจช่องเนี่ยครับผมบอกว่ามาจากช่องพวกเรานะครับผมแล้วคุณจะได้รับสิทธิ์ฟรีนะครับทุกคนครับก็อย่าลืมไปกดไลค์ช่องพี่ๆเขาด้วยนะครับผมทุกคนครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmiochannel ถึงหนึ่งล้าน subscriber ด้วย